สวัสดีครับผม บี้ KPN ครับวันนี้มาโปรโมทเพลง I Need You Tonight นะฮะซึ่งทำกับโปรเจกต์ Next เอ็กซ์ แอล Step ครับก็ฝากเพลงนี้นะครับกับแฟนๆทุกคนครับเพราะว่า เพลงนี้เป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะชอบและได้ทำร่วมกับพี่ A เอ็กซ์ แอล Step ครับก็เป็นโปรดิวเซอร์ที่เก่งมากฮะก็เพลงนี้ก็เป็นแนว Electro Dance นะครับก็ เป็นแนวเพลงที่พี่ชอบเลยแหละก็ฝากแฟนๆฟังกันเยอะๆครับเพลงนี้บี้ก็มีส่วนร่วมจริงๆนิดๆหน่อยๆครับเป็นทั้งด้านดนตรีนิดนึงเหมือนก็ได้คุยกับพี่เอว่าเอ๊ะตรงนี้สัดส่วนตรงนี้อยากจะให้ให้อยู่ในช่วงไหนประมาณนี้ครับแล้วก็เนื้อเพลงก็พูดถึงแบบเนื้อหาเพลงอยากได้ประมาณนี้อะไรก็พี่เอก็แต่งออกมา โอ้ยคนเล่นเกม Audition เยอะมากครับมีเป็นล้านนะครับผมก็เป็นเกมที่เล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะแล้วก็ดีใจมากคือคือตอนเด็กเวลาเราเล่นแล้วก็อยากจะฟังเพลงที่เราชื่นชอบผมว่าเพลงนี้เนี่ย จะทำให้ทุกคนชื่นชอบไปด้วยครับยังไงก็ฝาก ผู้เล่นและแฟนๆของ Audition นะฝากเพลงของผมนะ I Need You Tonight นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปเล่นเองนะฮะก็ฝากแฟนๆด้วยครับขอบคุณครับฝากติดตามผลงานของบี้นะครับทาง Instagram นะครับ บี ไอ underscore เค พี เอ็น ครับทุกอย่างเหมือนกันนะครับ Facebook หรือเป็น Twitter ทุกอย่างเหมือนกัน บี ไอ underscore เค พี เอ็น นะครับในนั้นก็จะมีผลงานของบี้บ้างแล้วก็มีตารางงานของบี้ฮะที่อัปเดตอยู่ทุกวันครับฝากละครด้วยนะครับชื่อเรื่องเสน่ห์ร้ายอุบายรักนะครับอีกเรื่องนึงชื่อ Devil Lover นะกำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องนึงทางช่องสามด้วยยังไงก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับ Audition มาเมื่อไหร่มันส์เมื่อนั้นครับ Audition World is your dancing world.
แต่ว่าในคืนนี้เธอหลบไปอยู่ไหนพูดเลยว่าฉันต้องเจอเธอให้ได้เจอได้ตาจ้องตาทบทวนคืนนั้นเจอได้ใจจ้องกันสานต่อเรื่องใจ ขอบคุณครับ